ดูครับผม เนื้อหมูป่า หนังเขาออก แน่นๆนิดหนึ่งครับ นี่นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับผม ปู่โรจน์ กินแซ่บก็ได้มาเจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้มีเมนู ราดข้าวอีกแล้วครับ เอาแบบง่ายๆนะครับเนาะ วันนี้จะเป็นทำกับข้าวคือผัดเผ็ดหมูป่าพริกไทยอ่อนครับผม นี่ครับ ผัดเผ็ดหมูป่าพริกไทยอ่อนใส่เครื่องครบๆถึงๆครับผม รสจัดๆ พริกไทยอ่อน พริกไทยอ่อนก็ออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็มีพริกสดนะครับผม แล้วก็มีไก่ น่องกับปีกครับผม <laughs> อย่างละน้อย มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มากินข้าวพร้อมกันครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่องปู่โรจน์ กินแซ่บด้วยนะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สักหน่อยครับผม ขอบพระคุณอย่างสูงครับ มาครับผม พ่อแม่พี่น้องครับ มากินพร้อมกันเลยครับผม โอ้ หอมหอมครับ ผัดเผ็ดหมูป่าพริกไทยอ่อน บ่เคยกินเลยครับผม นี่ครั้งแรกครับผม ดูครับผม เนื้อหมูป่า หนังเขาออก แน่นๆนิดหนึ่งครับ รสชาติเข้มข้นมากครับ หอมครับ หอมหอมพริกไทยอ่อน พริกไทยสด นี่นะครับ นี่เป็นไก่ย่าง นี่ครับใส่พริกไทยสดเข้าไปครับพริกไทยอ่อน ก็จะออกเผ็ดๆมันๆน้ำพริกเข้มข้นครับผม เค็มๆหน่อยๆหวานหน่อยๆอู้กลมกล่อมครับ แต่ออกเผ็ดนำครับ เนื้อหมูป่าเขาก็จะออก แน่นๆ หน่อยหนึ่งครับ มันจะบ่เหมือนหมูบ้านเนาะครับเนาะ เนื้อแน่นๆ มันแน่นๆ หน่อยหนึ่ง เหมาะขนาด ครับ เนื้อแน่นๆ เลย โอ้โห เหมาะครับ มันจะเผ็ดๆ เผ็ดอ่อนๆ เผ็ดพริกไทยครับผม โอ้ ลำขนาด แซ่บหลายๆ ครับผม ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนครับผม ที่ติดตามรับชมปู่โรจน์ กินแซ่บมาโดยตลอดนะครับเด้อ ปู่โรจน์กินบ่สุภาพ กินบ่เรียบร้อย ก็ต้องขออภัยด้วยครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับเด้อ เป็นขวัญกำลังใจหื้อปู่โรจน์ กินแซ่บได้ทำคลิปต่อๆ ไปครับผม วันนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าครับ วันนี้ขอสวัสดีครับผม